พี่น้องเพิ่นมาส่งของเนาะค่ะ เพิ่นมาส่งของ ทางในสิมีหยังเนาะ ทางในนี่เนาะพี่น้อง เบิ่งเด้อค่ะเด้อ ทางในมีหยัง โอ้ จะแม่นเพิ่นปิดดีคักเนาะ จะแม่นเพิ่นปิดดีคักดีแน่ เบิ่งค่ะ ปิดดีคักดีเนี่ย เขาเจ้าโทรมาก็บ่รับค่ะ เพราะว่าเพิ่นโทรศัพท์มาก็บ่รับ เพราะว่าเบอร์คอลเซ็นเตอร์มันหลายเนาะ เฮาก็เลยบ่รับโทรศัพท์ เขาเจ้าอีกสักแป๊บหนึ่งเขาเจ้ามาฮอดหน้าบ้านพอดี นั่นแหละ เฮาบ่อยากรับค่ะ โทรศัพท์ผู้ใดมาก็บ่อยากรับ นอกจากเบอร์โทรของพี่ของน้อง ถ้าเป็นของคนอื่นเฮาจะบ่รับเลยเด้ค่ะ เพราะว่ามันเบอร์คอลเซ็นเตอร์มันหลาย แต่ละมื้อ โอ้ย คอลเซ็นเตอร์มาหลายหายหลายค่ะ เฮาก็เลยบ่อยากรับ อันนี้มาเพิ่นมาส่งของก็ฟ้าวคือกันแหละ ก็บ่อยากรับคือกัน เขาเจ้ายังปิดดีคักดีแน่ ปิดดีคักดีแน่ ลุ้นนำกันเพิ่นทางในนี่มีหยัง ลุ้นนำกันเนาะ ทางในมีหยัง นั่นน่ะเนาะ ค่ะ โทรศัพท์ มันคือมาแบบบ่แบบเก่าละบัดนี้ มันมาบ่แบบเก่า หัวคนละหัวเลย พังแล้วพังเล่าพี่น้องเอ้ย เที่ยวซื้อแต่อันสายชาร์จ โอ้ย แต่ละมื้อก็ได้ เดี๋ยวก็อันนั้นพัง เดี๋ยวก็อันนี้พัง พี่น้องเอ้ย มันเฮ็ดจั่งใดมันคือออกยากแท้ เขาแกะจั่งใดล่ะพี่น้อง เขาแกะจั่งใดล่ะพี่น้อง เดี๋ยวก็ว่าแบตเสีย เดี๋ยวก็ว่าอัน โอ้ย มีแต่แนวเป็น ไปแล้วค่ะ ไปแล้ว 145 บาท 154 บาท 154 บาทเนาะค่ะ แต่เบิ่งมันได้ใส่ได้จักเดือน ใส่เปียง เปียง เปียง 154 บาท เออมันสิเป็นจั่งใด ชาร์จไฟเข้าบ่ อุ้ยสายยาวคักยาว เบิ่ง สายอีพ่ออีแม่เอ้ยยาวคัก
มึงไม่ลงตังค์ให้ผมเลย300อ่ะ ต้องเย็นนี้ต้องเข้าไปรับงานป่ะ
โอ้เข้าได้พอดีเลยค่ะ เข้าได้พอดี
คุณต้องเข้าไปไหมครับ เปิดเตาบอกแล้ว เตา ฮะ เตา
มันคือสิบ่เข้าล่ะพี่น้องเอ้ย คือบ่เข้า คือบ่เข้าล่ะคะคือบ่เข้า คือบ่เข้า
เย็นมาเลยนะ ต้องลงเย็นวันนี้ แล้วก็ควรข้าว ข้าวเหนียว
มันไฟบ่เข้า
ลาบหมู
ไฟบ่เข้านะคะ
ติดเขาไว้
ไฟไม่เข้าเลย
เจ๊วันที่ไม่ได้ขาย
ขายอะไรคะ
ลาบเนื้ออะไรพวกนี้
เอ้าไม่ขายจะได้เปิดร้านเหรอ <laughs> ถ้าไม่ขายเขาก็ต้องปิดร้านนะเด้
ต้องแซ่บ
ขาย ถ้าไม่ขายก็ปิดร้านได้เปิดแสดงว่าขาย
ลาบหมูเนื้อ
ถ้าปิดร้านแสดงว่าไม่ขาย
ทีหลังก็ไว้กิน
ลงเลยป่ะเนี่ยลงคืนนี้เหรอ
ลงเมื่อเช้ารอไง เช้ามานี่อีกเที่ยวนึง
หูวางได้ค่ะ ไฟบ่เข้าค่ะไฟบ่เข้า ไฟไม่เข้านะ ทำไมไม่เข้าเลย